Mobile Suit Gundam Battle Operation 2สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ และก็อย่างที่ทุกคนคาดการเอาไว้หลังจากที่มีรูปหลุดออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วหุ่นอีกตัวที่มีรูปหลุดพร้อมกับ Legacy ก็ได้มาจริงๆแล้วนะครับหุ่นตัวนั้นก็คือ barzam ที่หล่อเท่ขึ้น barzam Custom หรืออีกชื่อก็คือ Refine barzam นั่นเองปรากฏตัวในภาค Sentinel เป็น barzam ที่พัฒนาได้อย่างสมบูรณ์แบบในตัวของมันเองแล้ว แต่ตามท้องเรื่องเนี่ยก็จะมีผลิตเพียงแค่ไม่กี่ตัว เพราะเพียงแค่เอามาใช้เป็นแนวหน้าในการป้องกัน ก็ตามที่เห็นแหละว่ามันก็คือ barzam ที่เอารูปลักษณ์ของตัว Mark II มาผสมผสานกันอย่างลงตัวนะครับ จึงออกมาเป็น barzam Custom ตัวนี้สำหรับ barzam Custom ในเกมนี้ก็มีทั้งหมด2เลเวลด้วยกันเลเวลแรก cost 500 แล้วก็เลเวล2 cost 550 เป็นหุ่นสายฟ้า เรามาดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็เป็น beam rifle ก็เป็น beam rifle แบบเดียวกับของ Mark II แต่ว่ามีการติด grenade launcher ไปด้วย และด้วยการที่มันติดอีกอย่างหนึ่งเข้าไปตัว beam rifle อันนี้จะไม่ได้ยิงเป็น E-Pack เหมือนกับตัวของ Mark II จะเป็นยิงมีค่า Overheat ตามที่เห็นนี่แหละครับ ก็ยิง3นัด stun สามารถ focus charge ได้ ก็ตามที่เห็นว่ามันเป็นปืนของ Mark II เวอร์ชันที่ชาร์จได้แต่ติดระเบิดเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างต่อมาก็เป็น beam saber สามารถฟันได้ทั้งหมด 2 ที เสียอย่างเดียวที่ว่าท่าฟันมันท่าฟันแบบเดียวกับของ barzam มันก็เลยช้าตาม barzam นั่นแหละครับ อย่างต่อมาก็เป็น ball cannon ที่มีทั้งหมด 90 นัด ball cannon ตระกูล Mark II นี่คือ โหดทุกตัว ยิงแรงรัว ทำคนรำคาญได้แน่นอนครับ อย่างต่อมาก็เป็นอย่างสุดท้ายแล้วก็คือที่ติดมากับตัว beam rifle อันนี้ก็มีทั้งหมด 4 นัด ยิงทีเดียว stun เป็นระเบิด หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมด เรื่องการ boost ก็ตัวนี้มี skill ที่สามารถทำให้ evade ได้ทั้งหมด 2 ที แล้วก็สามารถพุ่งบนอากาศได้แน่นอนครับหุ่นตระกูล Mark II หรือ Barzam นั่นแหละ ทีนี้ก็มาดูเรื่องท่าเคาน์เตอร์ จับกดหัวเหมือนเดิมฮะ อย่างที่ทุกคนเห็นครับว่าตัว Barzam Custom ข้อดีของตัว Mark II เนี่ยมาใส่ให้กับตัว Barzam เดิม cost ก็จะเท่ากันเลยตัว Mark II ธรรมดาก็ cost 500 ตัวนี้ก็เป็น Barzam เวอร์ชันพัฒนา cost 500 เหมือนกันเลย แต่ข้อดีของมันก็คือสามารถ evade ได้ 2 ทีนั่นแหละ ทีนี้ก็มาพูดถึงวิธีการเล่นของหุ่นตัวนี้ก็อย่างที่คุณเห็นว่ามันจะมีปืนที่สามารถ ยิงปกติ3นัดแล้ว stun หรือจะชาร์จก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากจะเอาชัวร์ๆเนี่ย ผมก็มีวิธีฮะ ยิง stun แล้วพอในจังหวะที่อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้ evade หรือว่ามันยังยืนนิ่งอยู่ก็สามารถ confirm ด้วยการกด Grenade Launcher แล้วก็ฟันได้ตามปกติเลย ในเมื่อหุ่นมันฟันช้าเราก็ต้องแก้ข้อเสียตรงนั้นให้ได้โดยการที่เราต้องแน่ใจก่อนว่าอีกฝั่งหนึ่งมันจะไม่ evade หนีครับ แต่โดยรวมแล้วหน้าที่หลักๆของมันก็คือการยิงต่อๆจากที่ไกลๆไปเรื่อยๆ พอหาจังหวะที่เข้าไปใกล้ๆก็ ซ้ำด้วยระเบิด ตามด้วยฟันฮะ มันมีการ confirm เหมือน Mark II นั่นแหละ แต่แค่อาวุธการยิงกับการฟันมันเป็น Barzam เท่านั้นเองครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสำหรับตัว Barzam Custom นั้นผมจัด part เอาไว้ยังไงนะครับ สำหรับ Barzam Custom ที่ผมมีอยู่ก็เป็นหุ่นเลเวล1 cost 500 part ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้ เพิ่มขาเลเวล2เพิ่มยิงเลเวล4กันฟันเลเวล2โล่เลเวล1เกราะเลเวล5กับ 4 แล้วก็โมเดล frame เลเวล1เช่นเคยครับ ตัวนี้มันสามารถ evade ได้2ทีแล้วไม่จำเป็นต้องพุ่งเยอะก็เอาไปใส่พวกกันฟันหรือไม่ก็เลื่อนอะไรอย่างนี้ดีกว่า ที่เหลือก็เพิ่มยิงให้มันแรงๆกับเหลืออีกช่องนึงก็ใส่โล่เข้าไป ตัวนี้มันดีที่ว่ามันมีโล่แบบ Mark II ให้ด้วย เรื่องอาวุธ จริงๆก็ตามสายการผลิตของหุ่นตระกูล Mark II หรือ Barzam มันก็สามารถถืออาวุธของมันได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Beam Rifle ของ Mark II Hyper Bazooka 2 แล้วก็แบบลูกซอง ในเมื่อเราก็เล่นหุ่นตัวนี้ทั้งทีมันสามารถถืออาวุธเฉพาะของมันได้ก็ให้มันถือ Beam Rifle ของมันเองก็ดีแล้วครับ ที่เหลือก็คืออาวุธประจำตัวมันที่มีอยู่ แล้วก็ Grenade Launcher ที่ติดมากับตัว Beam Rifle ของตัว Barzam Custom เรื่อง skill ก็มีที่จัดว่าดีที่สุดนั่นก็คือ Evade Level 2 สามารถกด Evade ได้ 2 ทีที่เหลือก็เป็น skill พื้นฐานของหุ่นประจำตัวมัน นี่ก็เป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งในบรรดาตระกูลของ Mark II หรือว่า Barzam ที่ใครๆเห็นก็ว่ามันเท่ครับ แต่ยอมรับจริงๆว่าพอเอาดีไซน์ของ Mark II มาผสมด้วยเนี่ยหุ่นเท่ขึ้นเยอะเลยครับงั้นก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า Barzam Custom เมื่อมาอยู่ในสนามจริงจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกัน แต่หลังๆมานี่เราไม่ค่อยเห็นหุ่นรูปหลุดอะไรจากเกมนี้แล้วนะ สงสัย ทีมที่มันเก็บรักษาข้อมูลหุ่น ตอนนี้นี่น่าจะโดนเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วล่ะ <laughs> อย่างว่าหลังๆไม่ค่อยมีรูปโหดๆออกมาอีกเลยหลังจากที่ มีของไอ้ Legacy กับ Barzam Custom มานะฮะ ไปฐานก่อนดีกว่า อุ้ยมีคนจะยึดให้ด้วยเอาเลยฮะ มีคนคิดเหมือนผมก็ดีใจแล้วครับ แล้วนั่นใครรีเกลช่วงนี้เห็นบ่อยขึ้นนะเพราะว่าหุ่นมันเพิ่งปลด ไอ้แพทินัมมาไง เป็นรางวัลเป็นรางวัล หุ่นมันก็ดีด้วย ใช่ไหม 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 ตอบมาเลย โอเคพอแล้วพอละ เราอยู่ลึกขึ้นเข้าไป สวย ตอนนี้พวกหุ่นบินได้มันยังได้เปรียบอย่างเอ้ยโอ้โหไม่มีคนเอากูมาด้วยเลยว่ะ กูบินได้ อยู่ที่คิดว่าอยู่ที่สูงแล้วมึงเฟี้ยวมากเหรอ เดี๋ยวเอาข้างล่างก่อน นี่นะไม่โดน เฮ้ย รอมันกิ้ง ล้มไปซะ ฟาดขาเอาไม่ตายเหี้ย เดี๋ยว ชิบหายแล้วแม่งก็มาอีก ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่าหุ่น เดี๋ยวเอาพวกนี้ก่อน ใจเย็นฮะใจเย็น สวัสดีครับ กิ้ง นั่นแหละรอแค่นั้นแหละ หุ่นดาบฟันช้าก็วิธีง่ายๆก็ confirm มันสิวะ จะได้ไม่มีปัญหาเวลา บ่นฟันช้า แล้วก็ทำให้มันแน่ใจว่ามันกิ้งไม่ได้นั่นเองใช่ไหมฮะ แค่นั้นแหละ เฮ้ยใครล่วงมา อากาศร้อนๆอย่างนี้สงสัย บินเข้าไปแล้วน่าจะร้อน ไม่ทำเพื่อนดีวะฮะไม่ทำเพื่อน ไปเอาไงดีอยู่ตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้รู้สึกดีจังเลย ฟันเข้าได้เยอะ เดี๋ยวอ้อมดีกว่า โอ้แต่ตรงนั้นก็ฐานศัตรูด้วย มันคงไม่รู้หรอกว่ากูอยู่นี่ เอาไปแล้วอ่ะ เหงาไหมครับเอาเฮียไม่โดน ต่อไปก่อนต่อไปก่อนไม่ต้องรีบขอให้มาโดนแอร์กัน แอร์เดินเบียดเดินเบียดเอาเฮียไม่โดนโถย มันใครมันขยันชอบบินจังเลยวะไอ้กูแน่เลยจริงด้วย หลบก่อน อ้าวกูเห็นคนชนมั่ว เอามาเลย เฮ้ยไอ้นี่มันขยันมาก จะหนีรอดเหรอครับ <laughs> ถอยก่อน ได้ข่าวว่าบินได้ได้ข่าวว่าบินได้ อันนี้อะไรอันนี้ก็ได้ข่าวว่าแปลงเป็นยานได้ เดี๋ยวเอาลงเอาข้างในก่อนเดี๋ยวค่อยสนใจแค่นี้ เออกิ้งกิ้งกูบอกให้กิ้งกูบอกให้กิ้ง กูบอกให้กิ้ง อุ้ยไม่โดนโถ่ย เอาแอร์มาอีกแล้ว ขยันปล่อยจังเลยฮะ เดี๋ยวกูรอดูก่อนกูว่ามันต้องมาตรงนี้ แล้วกูก็บูทแบบพอดีด้วย โอเคโดนเฉียวไม่เป็นไร ยิงสนุกไหมยิงสนุกไหม ยิงสนุกไหม แปะเอาไม่โดนไอ้เหี้ยดาบสั้นไปอีก รอ ขยันหิวหิวดาบหิวดาบ ยังอยู่คงกระพันอยู่ไอเดี๋ยวกูข้างบนมาเอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเออช่วยเขาช่วยเขา เอาเหี้ยแมงฟันว่าว เออให้กูล้มให้กูล้มให้กูล้ม ให้กูล้มไปไม่ต้องสนใจ ไม่ต้อง sorry ไม่ต้อง sorry don't sweat it นี่สร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนชิบหายแล้วเพื่อนแม่งโดนละ เดี๋ยวขอกูเอานี่ก่อน อ่ะฝากเลยแค้นเอาสวย กูตายละ เพิ่งตายเอง อยู่นานอยู่พอสมควรอ่ะเกิดตรงนี้ดีกว่า กูเห็นคนไม่แอบไปอยู่ลงขวา เฮ้ยมีคนเกิดมาด้วยใจดีจัง แล้วมันก็ยึดฐานตรงดีไปแล้ว ใครวะอ๋อกาบดี้ ยึดฐานนะชอบใช่ไหมชอบใช่ไหมชอบใช่ไหม ชิบหายแล้วถอยก่อนแม่งมันเอาวักพวกมารุมกูละ พักพวกเอาไอ้นี่นี่เอง สงสัยมันแค้นที่เราไปช่วยไอ้ในฟิกเกอร์เก็บ ถอยรอก่อนรอก่อน ผมว่าไอ้นี่น่าจะเป็น full armor ต่อใช่ไหม ใช่ ไม่โดนว่ะ ค่อยๆยิงไปแล้วกันชิวๆไม่ต้องรีบ กูบอกว่าชิวๆชิวๆฟันมันฟันมันสวย เอาไม่ฟันแม่งฟันไม่โดนโหย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอานี่ซ้ำก็ได้ ทัวร์มาหาอะไร เฮ้ยไม่รู้ตัวว่าครูอยู่ตรงนี้ เนี่ยในฝูงชน เอาด้วยมา ล้มไปซะ ถอยก่อนครับ มึงโอ๊ยโอ๊ยไปโดน ชิบหายแล้วแม่งอยู่ข้างหลังกูอีก ไอ้เหี้ยไอ้เคาน์เตอร์ไม่ติดเชียบหายแล้ว ตายตายแต่ไงนี่ก็ตาย แต่ต้องทำตัวให้ลุก ตอนที่สุดโอ้ ขอเอานี้ก่อนขอนี้ก่อนเออนั่นแหละ รอดรอดรอดกูลองรอดกูลองรอด สวัสดีครับ อ้าวโอเค ชิงความได้เปรียบ แตะแตะ แตะ หามุมยิงก่อน ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนอีกปืนกูหมดแล้วว่ะ จงกรมจงกรมจงกรมเฮ้ยแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว อย่าทำกูอย่าทำกู กูจะเดินจงกรมกูจะเดินจงกรมจุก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 มาเตอร์ ไม่แตก จุกมาเตอร์ทำได้แค่นี้แหละ เอาแอร์มาอีกเอาไม่โดนใครเลย ไม่เป็นไรฮะชนะแล้ว ตอนนี้จะหากันไปไหน แต่ดีฮะรอบนี้ยิงฟรีตั้งหลายตัวเลย นี่แต่ชอบ moment ไอ้ที่ไปช่วยลุมตะลุมบอลให้ไนท์ซิเกอร์ว่ะกูให้มันแล้วกัน <laughs> รู้สึกว่า moment แบบนี้นี่น่าจะหายากฮะ โอเคครับก็จบไปนะครับสำหรับตัว Barzam Custom จากภาค Sentinel ก็เป็น Barzam เวอร์ชันหล่อเท่ขึ้นมาอีกขั้นนะครับ แม่งก็คือ Barzam ผสม Mark 2 นั่นแหละ แต่สำหรับตัวนี้ผมก็คิดว่าเล่นสนุกดีครับโอเคก็หุ่นตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามชมครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าเมื่อมีโอกาสครับ สวัสดีครับ